สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องไร่นาตากับยาย
พบกับ ช่องไร่นาตากับยาย Channel
Channel วันนี้เราจะไปทำอะไรกัน
วันนี้เราจะไปดู solar cell กันครับ ทางนี้เลย ใส่เท้าก่อน นี่ครับ solar cell ของเรา
วันนี้ตาจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ solar cell ที่นาของเรากันค่ะ
ตาทำไมเราต้องติด solar cell ไว้ที่นา
คือช่วงทุกวันนี้ฝนฟ้าไม่อำนวย เลยต้องใช้วิธีเอาน้ำจากใต้ดิน มา ทำเป็นการเกษตร อันดับแรกก็คือหนึ่งต้องเจาะบาดาลเจาะบ่อบาดาล บ่อบาดาลนี่ตาเจาะ 6 นิ้ว ความลึกอยู่ที่ 60 เมตร พร้อมติดตั้งแผง solar cell ทั้งหมดมี 4 แผง solar cell ที่ติดนี้ มันติดอะไรนะ อยู่ที่ 750 วัตต์
อ๋อ
ใช้แผง 4 แผง
ครับ
เพื่อจะดูดน้ำจาก ใต้ดิน มาลงบ่อ ทีนี้ก็ ปล่อยจากบ่อก็ลงแปลงนา หลังจากเจาะบ่อน้ำบาดาลเสร็จทีนี้ใส่พร้อมติดตั้ง submerse 750 วัตต์ 4 แผง เพื่อดูดน้ำจากใต้ดินมาใส่มาลงบ่อ ทีนี้ก็จะเอาน้ำจากบ่อนี้ ลงไปในนาในแปลงนาต่อโดยที่เราไม่ต้องสูบน้ำ โดยเราใช้ระบบ ท่อน้ำล้นทางนู้นตรงมุมสระ ส่วนสระก็ขนาดความกว้าง 28 เมตรความยาว 28 เมตร กว้าง 11 เมตร ลึก 4 เมตร ช่วงนี้ช่วงที่ถ่ายทำน้ำไม่ค่อยไหลเพราะมัน 5 โมงเย็นแล้ว แต่ถ้าช่วงแดด แรงๆนี่ น้ำจะพุ่งออกดีมากเลย
ออกสิตา
กี่โมงนี่ เปลี่ยนเสียง
เป็นไงกันบ้างครับกับ solar cell ของเรา หากมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ
สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ